ฝากพี่น้องเพิ่นเนี่ยจักอย่างสองอย่างแน่เลี้ยงควายนี่แหละมันดีนี่บ่ดีแนวใด
ดีอยู่เลี้ยงควาย
ดีอยู่ ครับครับ
ได้กำไร
ครับ
ออกลูกมาก็ได้เงินอยู่แต่ว่าก็อดทนเอาเพราะว่ามันก็ลำบากแหน่จักหน่อยเพราะว่าช่วงนี้ก็
ครับ ครับ
สถานที่เลี้ยงมันบ่ดี
พ้อกันอีกแล้วครับ ใช้ชีวิตสไตล์คนอีสาน มื้อนี้ช่องไทบึงกาฬ พากินเที่ยวเล่น พาพี่พาน้องไปหาเลาะครับ มื้อนี้พาไปเบิ่งพ่อสมัยเลา เลี้ยงควายอยู่นาพี่น้อง เทิงเกี่ยวข้าวปลูกยางพารา ปลูกบักมี่บักม่วงเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่พี่น้อง บรรยากาศสิเป็นแนวใดเดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งเนาะครับเนาะไปครับเบิ่งนำกันครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเยี่ยมยามถามข่าวตู้อีหยังกว่าบอกพี่น้องเพิ่นเนี่ย
พ่อสมัยครับพ่อสมัย
คุณพ่อสมัยเนาะอยู่บ้าน
เราท่องมูซี
เราท่องหมู่4ตำบล
เราท่องนี่แหละ
เราท่องอำเภอสุวิสัยจังหวัดบึงกาฬเนาะ
ครับ
มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งควายงามแล้วครับ ทั้งงามทั้งตัวใหญ่ไปพาเข้าไปเบิ่งทางใด ย่างไปทางใดก็ได้เนาะ
ยังอะไรก็ได้มันก็จะสีนั่นๆแน่เว้ย
อันนี้แน่นอน อันนี้มาอยู่นำเฮาโดนแบบนี้เพิ่นนี่คือ
ตัวนี้มาทัดมาพอ3 เดือนที่นี่มาเราก็มาออกลูกอยู่น้ำเลยนี่
ลูกเพิ่นตัวนั้นแม่นบ่
แม่นครับแม่น
แต่เอาใหญ่คักเนาะ
60,000แล้วนี่ผมซื้อมาเนี่ยกล้วยอยู่นี่มีแต่แม่เรา60,000เบิดเลยนี่
บ่ โอ้ทั้งเบิดนี่แม่นบ่ครับมีอยู่3แม่บ่ครับ
ครับ 3แม่
แม่นี่ซื้อมาบ่ทัน3เดือนบ่ทันพอ 3 เดือน
บ่พอ 3 เดือน
แล้วก็มาออกลูกนำเฮา
ครับ
ลูกเพิ่นบ่แม่นได้เดือนกว่าแล้วบ่
ครับได้เดือนพอดี
ได้เดือนเนาะ
เดือนกว่าเพราะว่ามันวันที่ มันออกวันที่ 19มันก็เดือนกว่าๆนี่แหละ
ครับ พี่น้องก็สิเห็นอยู่ดอกเนาะนี่เนาะ
มันก็อยากตื่นๆเนี่ย
ครับควายมันก็ตื่นกินเนาะ
ตื่นกิน
60,000ว่าติครับตัวนี้ซื้อเป็นแม่ม่านมาแม่นบ่ครับ
ครับ เป็นแม่ม่านครับเป็นแม่ม่าน
โอ้สูงประมาณ135เนาะได้อยู่เด้เนาะ135เนาะแม่นี่เนาะ
ครับ ได้ครับ
135 130อัพอยู่แล้ว บัดนี้ ใกล้เป็นสัตว์อีกเดือนนึงก็เป็นสัตว์ได้เด้นี่เนาะ
ครับ
เนาะได้อยู่เด้อีกจัก2เดือนหรือเดือนนึง2เดือนเนี่ยเป็นสัตว์เนาะ
ครับ ประมาณ 2เดือน
เฮาเสียจังได๋เฮาสิไปผสมทางใดล่ะบัดนี้
ผมซื้อให้ปศุสัตว์และมาผสมเทียมหัวหน้าองค์การมาลดงวดนี้
บ่ โอ้ให้ปศุสัตว์อำเภอเนาะเพิ่นมาเองเลย
แต่ว่า2 ตัวนั้นผมมัน มาผสมมันนั่นแล้ว
บ่
เอาควายมา ใหญ่มาผสมแล้ว
ครับครับ ครับครับเพิ่นคือไปพุ่นแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
ไปแล้วบาดนี้สิไปหาน้ำสิไปลงไปหาหญ้าได้บาดนี้
โอ้ต่อไปถึงเวลาเพิ่น
แม่นมีแต่สิเข้าคอกแล้ว
บ่ โอ้เอาเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งตัวนี้เอานี้เฮาได้มาตั้งแต่ตัวนี้
ครับ ตัวนี้ก็ซื้อมาแต่นี่ละแต่นี่ละได้2 ได้ปีนึงพอดีแล้วนี่เพราะว่ามันได้ลูกมานำแล้วมาออกลูกอยู่นำอีกตัวนึงนี่ลูกมัน
นั่นบ่ลูกเพิ่นย่างไปอยู่นั่นบ่
แม่นครับแม่น
ตอนนี้เพิ่นมีท้องบ่ครับนี่
มีแล้วครับมีแล้ว
เฮาผสมทางไหนล่ะนี่
ผสมกับควายเอาควายพื้นบ้านเฮามาผสม
โอ้แต่ว่าพอมันตัวใหญ่แม่นบ่
ครับใหญ่อยู่
ครับ อันนี้ก็อยู่โอ้ยแห่140เลยนี่
ครับสูง
135ไปหา100โอ้ย โอ้ย140อยู่นี่ตัวนี้เนาะ
ครับตัวนี้สูงจากสูงกว่าหมู่อยู่
มาอยู่เฮาประมาณปีหนึงแม่นบ่ครับนี่
ครับปีนึงพอดีจะปีนึงพอดี้
โอ เอาเพิ่นเอาควายบ้านตัวใหญ่ผสมเนาะ
ครับ เพราะว่าตัวลูกมันผมขายไปว่าง เดือนก่อนนี่แหละประมาณขาย 25,000 ตัวลูกมันตัวมันติดมานำแล้วมันก็มาออกอยู่นำผมนี่แม่นี่ เพราะว่าซื้อมาก็บ่พอเดือนก็ออกเลยนะ
ครับ
ไปหาเรียกซื้อแต่ควายแม่ม่านสิออก
<laughs> เทคนิคเฮา
แต่ว่ามันแพง
คือซื้อแม่ม่าน
ครับ
แพงก็อดเอาแม่นบ่
อดเอา
ขายลูกก็ได้แล้วตุ้นขึ้นไปเนี่ยหลายเติบแล้ว
ครับ
โอ้โหตัวใหญ่โอ้ใหญ่อีหลีผมว่า100ยืนนี่140นี่พี่น้องเอ้ย 140นี่
ผมซื้อมา 51,000นะควายแม่ลูกนะ
บ่
แม่น
ครับ
ช่วงนั้นควายบ่ทันแพงปานใดแต่ช่วงนี้มันแพง
ครับ ครับ เฮาเลือกจั่งใดบัดเฮาเลือกแต่ตัวใหญ่ๆมันบ่เวลาเฮาซื้อมาเลี้ยงนี่
ครับหาเรียกเบิ่งขาเบิ่งหางเบิ่งหน้ามันแหละครับ
โอ้ อันนี้ก็ตาแต้มเนาะ
ครับตาแต้ม
แก้มบ่ปานใดเนาะ
แก้มบ่ปานใดครับ
ตาแต้มแก้มคออ่องเนาะ
มันจะเป็นควายท่ามอยู่ โอ้ยผมอยากให้มาเห็นตัวผมขายไปเด้
บ่งามคักแม่นบ่ครับ
ผมซื้อมา37ผมขาย 60,000 น่ะแม่นั่น
โอ้ครับ
ขาว หางหงเรียบร้อยงามเบิด
แม่นี่บ่ปล่อยบ่แม่นี่
ผิดแต่ บ่ครับคือซุมนี่ผมขอไปสักคนตัวซุมนี่สุดนี่
<laughs> เอาเป็นแม่บอกไปก่อนบ่
แม่บ่
ไปพาไปเบิ่งอีกตัวนึงบ่ทันไทยพี่น้องเพิ่นเบิ่งอยู่ เฮาก็อยู่จังซี่แหละติครับเฮ็ดไร่เฮ็ดนาสวนหยอกสวนยาง
ผม ก็เข้ากรีดยาง
โอ้ครับครับ
แรกมานอนอยู่นี่
แรงเนี่ยเด้อพี่น้องเลิกงานครับ เห็นพอไหมเราคุยงามมาเยี่ยมยามถามข่าวเราครับ เอาบรรยากาศในเมืองแรงไปฝากพี่น้องนำอันนี้ก็เป็นหญ้าเฮาปลูกให้เพิ่นกินบ่ครับนี่
ครับครับอารุซี่
หญ้าลูซี่โอ้แม่นี่บ่ที่เฮาบ้านไทย
ครับยังแม่นี่แหละนี่
โอ้ตัวนี้อุ่นๆเลยตัวนี้ก็อยู่ประมาณ 130 132เนาะนี่เนาะ
บ่ฮู้
จักปีแล้วคือเพิ่นนี่คือ 7-8 ปีได้บ่ครับนี่
สียวงนี่แหละ
นี่ท้องคือกันบ่ครับตอนนี้
ครับ ผสมคือกันแล้ว
ผสมเอาเท่าทั้งใดล่ะของมันหัวหน้าองอาจแล้วบ่
ผสมควาย บ่ผสมควายนั่นคือกันเอาควายมาควายบ้าน
ควายบ้านเฮานี่ คันควายบ้านนี่เฮาได้เสียเงินบ่
โคมละพันแหละครับเทียละพันน่ะพันแหละครับ
ปาดปานนั้นบ่ แต่ว่าทับว่ามันเป็นสัตว์มันติดเลยเด้เนาะควายบ้านเนาะ
ทับนี่คือหัวหน้าอุดาเพิ่นว่าคันบ่ติดบ่เงินจังซี่นะ
อ๋อ
พันคือกัน
อันนี้เป็นควายบ้านกับพันเป็นควายทับกับพัน
ครับผม
โอ้ครับ
อยากไปแล้ว
โอ้ใหญ่งามเลยของเราเนาะ
อยากไปแล้วนี่นะ
ครับเอาปล่อยเพิ่นไปก็ได้ไปย่างไปเรียนน้ำเพิ่นคุยกันไปนี่ละเฮา เพิ่นสิไปลงน้ำใช่ล่ะผมเพิ่นลง
เด้สาร
โอ้มีหม่องให้เพิ่นเพิ่นก็สิย่างเพิ่นไปเองเลย
ปล่อยเลยแล้วครับมันเข้าไปกินจังซี่แหละเพราะว่าผมซอดไฟไว้ซอดไว้แล้วมันก็ นั่นแล้วล่ะมันบ่ได้ซอดแล้วล่ะเดี๋ยวนี้ซอดเที่ยเดียวมันก็ย่านแล้ว
โอ้ว่าแต่ได้สัญญาณว่าตั้งแต่ถือเที่ยเดียวก็ตื่นเลย
ครับก็เห็นทงยางเนี่ยฮอดบ่กล้าไปใกล้
โอ้ ป๊าดแม่แม่แต่ละแม่เนาะเพิ่นคือไปทางพุ่นซั่นน่ะ
เพิ่นสิไปไสแล้วตื่นเด้
โอ้ไปย่างไปนำเพิ่นนี่ล่ะตื่นก็ค่อยย่างอันนี้ก็ไก่ตัวนี้เนาะ
ครับไก่ก็มี
ไก่ เพียดยังอยู่อังกฤษนี่บ่อึดบ่อยากเลยตัวนี้เนาะอยู่นี่ตลอดเลยบ่ครับนี่
ครับผม
โอ้คอกควายเพิ่น พี่น้องคอกควายเพิ่นอันนั้นก็หม้องนอนเพิ่นเนาะ อันนี้เฟี้ยงบ่นี่ อันนี้ก็เหล้า ทั้งพี่ก็เหล้าโอ้ครับ อันนี้ก็หญ้าอันนี้หญ้ายังเนเปียบ่ครับนี่
ผมนี่
ครับเป็นคอกตัวอย่างพี่น้องเอ้ยนี่ ของพ่อสมัยเราหญ้าก็มีลูซี่เนเปีย พ่อนี่ก็ คัดเลือกเนาะพ่อเพิ่นเนาะเฮาบ่ให้มันทับกันเนาะ
ครับ
ครับโอ้เข้าท่าเว้ย งามงามงาม เพิ่นเห็นคนแปลกหน้าเพิ่นก็เป็นจังซี่เลยเนาะ แม่นบ่หรือจั่งใด
ครับแต่ว่าเพิ่นฮู้ได้ควายซุมนี้ฮู้เบิด
บ่
ควายนี่คันไปบ่ได้ผมสิบ่เอามาเลย
โอ้บ่
คันเป็นพ่อว่าแพ้ๆจะบ่เอามาเลยนะ
ครับครับต้องเอาตัวได้ฮู้ๆจังหน่อย
ตัวใดฮู้เพราะว่าเราเลี้ยงมันแหม
ครับแม่นอยู่มันต้องฮู้กันบ่
ครับ
ยามแลงพี่น้องก็เห็นบ่เนาะใน YouTube เนาะ นี่แหมมีแต่ตัวงามๆคุลุดคลีนเพิ่นชื่อจั่งใดล่ะเพิ่นนี่
อีดอกรักชื่อเพิ่นน่ะ
<laughs> อันนี้ดอกรักเพิ่นเด้ยับไปเพิ่นได้ชื่อจั่งใดเพิ่น
ก็อีกะโลงอีนั่นก็อีทองมีชื่อมัน
โอ้กะโลงทองมีที่มาที่ไปบ่ล่ะชื่อควายเพิ่น
แม่นครับเพราะว่าผมก็ไปซื้อนำเขาเจ้าเขาเจ้าก็ถามชื่อผมเขาเจ้าจั่งซี้นะ
อ๋อ อ๋อเขาเจ้าก็ฮ้อง
ครับ
ไปย่างเบิ่งแม่นั่นอีกหน่อย
แม่นนั่นสีตื้นๆอยู่หั่น
เนาะเพิ่นได้ลูกน้อยเพิ่นเนาะ
แม่น
โอ้เป็นคล้ายๆว่าฟาร์มเนาะนี่คันหลายกว่านี้ก็จะเป็นฟาร์มแล้วเด้นี่เนาะ
โบ้ยผมเนี่ยเห็นบ่มันจากนั่นอยู่ในหัวหน้า
ครับ
ไปนั่น
โอ้มันสิบ่บาดลูกเพิ่นบ่น่ะ
บ่ไปนั่นก็บิดแล้ว
ครับโอ้ยเบิ่งเด้อพุ่นน่ะ
ไปไปไปพาลงน้ำไป
ตามคักตามแน่
ลงน้ำไปไปไป
ไฟฟ้าของเขาแล้วบ่ครับนี่หรือยัง
ยังครับ
ยังบ่
บ่เข้าง่ายดอก
โอ้โหได้บรรยากาศเนาะอากาศก็ดีหนาวๆจังซี่เนาะ ครับครับไป
ไป
ไล่ลงน้ำให้เพิ่นอาบน้ำมื้อหนึงอาบน้ำจักเที่ยซั่นครับอยู่นี่คอกเขานี่
ฮะ
มื้อหนึงเพิ่นอาบน้ำจักเที่ย
มัน
โอ
ไปไป้
ครับครับไปไปไปเล่นน้ำ
มาลงน้ำเลยเร็ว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 
ได้หญ้าแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ ควายทั้งโซ่นี่ตัวใหญ่ครับพี่น้อง
ลงน้ำ
ตัวใหญ่มีแต่แม่ใหญ่ๆ แล้วก็ให้ปศุสัตว์เพิ่นผสมครับ แล้วบ่ต้องกระทับตัวคือกัน ยาลูซี่ แถวโซ่ก็จะปลูกยางครับ ต้นยางอันนี้ก็เป็นไรหน้าสวนผสมเอาควายมาเลี้ยงประกอบ พี่น้องเอ้ยมีอยู่มีกินกับใส่ชีวิตจะตายคนที่สามแบบนี้แหละครับ เอาให้เพิ่นลงเองเพิ่นแม่นบ่ครับนี่บ่ได้ยากนำเนาะ ผักชูรส กุ้งพี่น้องบักกุ้งนี่ครับชีวิต เลี้ยงควายอยู่หน้าครับ เอาฝากพี่น้องคนเนี้ยจักอย่างสองอย่างแน่เลี้ยงควายนี่แหละมันดีนี่บ่ดีแนวใด
ดีอยู่เลี้ยงควาย
ดีอยู่ ครับครับ
ได้กำไร
ครับ
ออกลูกมาก็ได้เงินอยู่แต่ว่าก็อดทนเอาเพราะว่ามันก็ลำบากแหน่จักหน่อยเพราะว่าช่วงนี้ก็
ครับ ครับ
สถานที่เลี้ยงมันบ่ดี
อืม
เพราะมันก็เป็นป่ายางป่าหยังคนฉีดหว่านฉีดยาก็เฮาระวังตัวนี้ครับผม
ก็ต้องระวังเอา ต้องระวังเอา
ครับ ช่วงนี้แหละ
จังใดก็ดีอยู่
ครับดีได้ มีกำไรล่ะเลี้ยงควายน่ะแต่ว่าอดเอามันถึงยากแหน่จักหน่อย
ครับ ครับต้องใช้ความอดทนในการเลี้ยงเนาะ
ครับผม ครับผม
เอาขอบคุณพ่อใหม่หลายๆเบอร์โทรเอาถ้าพี่น้องเพิ่นสนใจอยากมาเบิ่งหรือว่าอยากจะมาซื้อว่านี่ขอเบอร์โทรเนี่ย
093
093
372
372
6947
6947เนาะพ่อไหมเนาะ
พ่อสมัยครับผม
ครับเอาโอเคขอบคุณหลายๆ